ช่วงนี้ช่วงสจคลายทุกข์นะครับพอดีผมมาดูถนนเส้นตำบลบางพวงนะครับช่วงนี้ผมอยู่กับท่านนายกอบตครับนายกจิตรกรแก้วไซเลอร์นะครับพร้อมพี่น้องชาวตำบลบางพวงอยู่บนถนนเส้นของหมู่4หมู่บ้านไอ้ตะเภาลายนะครับก็มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านนายก บรรยายนะครับว่าถนนเส้นนี้มันเดือดร้อนยังไงนะครับเรียนเชิญท่านนายกครับ
สวัสดีครับ ผมนายจิตรกรแก้วไสเลิศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพวงครับ โครงการถนนเส้นนี้เราได้รับความลำบากมากครับเพราะว่างบประมาณของเราไม่มีนะฮะแล้วน้ำก็ท่วม เกือบทุกปีนะครับปีที่ผ่านมาก็น้ำท่วมหนักนะครับ ทีนี้พวกเราเดือดร้อนมากนะครับผมเองก็ได้ประสานกับทางท่านสจ.สมชายนะครับซึ่งท่านดูแลพื้นที่ของอำเภอบ้านสร้าง แล้วท่านก็ได้ประสานกับทางอบจ.นะครับ ให้ผมทำการประสานแผนไปเนื่องจากงบประมาณเราไม่เพียงพอนะครับ ผมจะเรียนถามเลยนะครับ ชาวบ้านนะครับดูสังเกตดูนะครับถนนที่เสียหายอันนี้เพียงเล็กน้อยนะครับพวกเราเดือดร้อนไหมครับ ลำบากไหมครับ อยากได้ถนนใหม่ไหมครับ โอ้
สิ้นสุดการรอคอยนะครับเพราะถนนเส้นนี้นะครับเมื่อวันที่ 14 กุมภานะครับทางสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับได้ผ่านงบประมาณซ่อมแซมซ่อมทำถนนเส้นนี้เส้นใหม่นะครับ ก็อีกประมาณสัก เดือนหนึ่งคือว่าอาจจะเป็น ระยะที่ว่าต้องทำเอกสารไอ้สำรวจนะครับแล้วก็อีก3 เดือนก็เป็นระยะของการประมูลนะครับก็ไม่เกิน4 เดือนเนี่ย4 เดือนเนี่ยครับถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนจะได้ถนนเส้นใหม่ให้ชาวหมู่ 4ของตำบลบางพวงนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่อยากได้อีก4 เดือนนี่ถนนของท่านนี่ก็จะเป็นถนนที่สวย